โอ้น้ำเต็มเถียงนา โอ้น้ำลายอยู่ตัวนี้เนาะ
อ้าวนี่แล้วมัน
โอ้ปลา จากลายช่วงนี้เนาะ
ไปเอามาหุ้งไปตามก็ไปเอา
นี่มาเอาหอย อยู่หน้าตา โอ้บรรยากาศดีขนาด กินเบิดบ่เนาะนี่ลายปะเนี่ย โอ้ มะละกอครับกลางหน้าแล้วก็นี่หอยในนา ครับวิถีชีวิต แนวนี้ โอ้ โอ้มีตั๊กแตนครับ <laughs> วิ เฮ้ย ไป โอเคเดี๋ยวกลับไปทำ นึ่งหอยจ้ำกับแจ่วซีฟู้ดกินเนาะ นี่ครับได้มาแล้ว นานๆทีจะมาทำคลิปแบบนี้นะแบบชิวๆเข้าทุ่งนาเนาะนี่ก็เป็น นาของน้องชายตานะครับ จุ๊บ ได้มะละกอกับหอยกลับบ้านเอ้าตั๊กแตนตัวเก่าโอเค สาวออกมันก็ยังมาเกาะเหมือนเดิมเนาะ อ้าวน้ำหอยเหี้ยแล้ว โอ้ตายเต็มเบาะเลยบัดนี้ เฮ้ย ตันลั่น เลยปลา เป็นมอเตอร์ครอส1วันเนาะ <laughs> อ้าวไก่ไก่ไก่ <laughs> สักหน่อยสักหน่อยอยู่ในป่าขนาดนี้ <laughs> โอ้มี backfire แล้วตบเลย เนี่ยผมไม่เห็นถนนตรงเนี้ยโอ้โหอย่างสวยเลยเนี่ยเดี๋ยวพาขี่เล่นนิดนึง เนี่ย อารมณ์มันเหมือนญี่ปุ่นมากเลย นี่ซ้ายมือเห็นไหมครับเนี่ย feel ได้นะ สวยสวยสวย นี่ชาวบ้านกำลังทำนาเลย โอ้สุดยอด ได้หอยไปกินแล้วครับ ชิวๆชิวๆ สวยสวยนะครับตรงเนี้ยถนนทำได้สวยมากเลย feel แบบวัยรุ่น Japan